แป้งขนมนะครับ อ่ะ เถือให้แน่คุณศรีภรรยา อันดับแรกใส่น้ำตาล 1 โล มื้อนี้ใส่โลหนึ่งนะครับ เกลือแกงบ้านเฮานี่ล่ะ ใส่ 4 ช้อนชานะครับ 4 ช้อนชา จดไว้เด้อ ผู้ใดก็ได้ อยากเฮ็ด แล้วก็ใส่ไข่ ไข่ไก่หกหน่วย หน่วยไปเลย มันคือมีขนเนาะบัดนี้ไข่ก็เลย หนึ่งฟอง ใส่เบิดเลยครับ สองฟอง สามฟอง สี่ฟอง ห้าฟอง หกฟอง หกฟองครับ ใส่เกลือน้ำตาล ไข่เรียบร้อย กีทะกาทิครับ ทีนี้กาทิ กาทิ 1 กิโล 1 กิโล เฮาสิใส่ส่ำใด ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง ใส่ 1 กิโล ไปเลยครับ คนๆ หัวกะทิเด้อพี่น้อง หัวกะทิ หัวกะทิ อ่ะ นั่นแหละ อย่าให้เหลือนะฮะ หลังจากนั้น ใส่น้ำปูนครับ น้ำปูนที่เตรียมไว้แล้วนะ ตกตะกอนเรียบร้อย ข้ามคืนนะครับ ถ้วยหนึ่งจะอยู่ที่ 7 ขีดเด้อพี่น้อง หนึ่งถ้วย สองถ้วย เดี๋ยว เท่าไหร่ล่ะ
สอง
สาม สี่ นะครับ สี่ถ้วยพอนะครับ อย่าใส่หลายนะ จากนั้นก็คนครับ ให้มันเข้ากัน ให้มันเบิดนะครับ ตีให้มันเข้ากันละเอียด น้ำตาลละลาย ไข่ผสมเข้าไปให้มันเข้ากันดีๆ ผู้ใดอยากเฮ็ดก็เอาไปเฮ็ดเป็นอาชีพครับ แจกสูตรขนม เลยจะโชว์ว่าผมเฮ็ด มีใส่อิหยังแหน่นะครับ โอเคเข้ากันดีแล้ว ระดับต่อไปนะครับ อันนี้ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ผมใส่6 ขีดพอ ใส่6 ขีดพอ สั่งก่อน สั่งใส่ถุงแก็บกอบเลย แถมหน่อยจักหน่อย ไปไกลฮอดระยองครับขนมชุดนี้ ต้องใส่ให้มันหนาๆ <coughs> เทลงไปนะครับ
เทดี
ชุดนี้ไปไกลนะครับ ถึงระยองอ้าวแป้งไหม นี่บ่ถุงมันหัว แป้งข้าวเจ้านะครับ แป้งข้าวเจ้า ไป1 กิโล คนก่อน มันจะหล่น ใส่ เหลืออีกแป้งหนึงนะครับ แป้งสาลี่6 ขีดแถมไปอีกเลยเครื่องมือนี้ แล้วก็แป้งข้าวเจ้า1 กิโลนะครับ แป้งข้าวเจ้า1 กิโล คนก่อนมันจะหล่นครับยังบุเบิดอยู่ ในคนเราก็เอามันดีๆไปเลย ก็ใส่อีกแป้งข้าวเหนียวแป้งมัน
ข้าวเหนียวมันก็ใส่
คนเอาละ คนอีกรอบเข้ากันนะครับ แป้งข้าวเหนียวนะครับ แป้งมัน แป้งมัน โอ้ แป้งมันละ เอ้า เขาทำจากหยังบุ แป้งมันนะครับ บางคันใส่แป้งข้าวเจ้า 1 กิโลแล้วมาแป้งมัน บ่ผิด บ่ผิด มีแป้งมันเด้อ อันนี้ถุงละ 5 ขีด ใส่สองถุงเป็น 1 กิโลพอดี สองถุง 1 กิโลนะ ผมสิทวนแป้งเด้อ แป้งสาลีอเนกประสงค์ 6 ขีด เลยหน่อยหนึ่ง 6 ขีดครึ่ง แป้งข้าวเจ้า 1 ถุง 1 กิโลนะครับ แป้งมัน ถุงละ 5 ขีด สองถุง 1 กิโลนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป คนเข้าไปให้ละเอียดครับ จุดนี้ต้องคนให้ละเอียด คลิปนี้จะยาวแน่เนาะพี่น้อง ทุกคน ครีเอเตอร์ก็กดเบิ่งเด้อ <laughs> ผู้ใดเข้ามานะครับ เป็นสูตรอาชีพครับผม แจกอาชีพการเฮ็ดขนมนะครับ แจกให้เพื่อนๆนะครับ หรือผู้ที่มาชมนี่ได้ไปเฮ็ดกินนะครับ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็โชคดีไปนะครับ ก็ได้อาชีพไปเฮ็ดแบบฟรีๆนะครับ คนให้มันบ่เป็นก้อนนะครับทุกคน คนให้มันหายเป็นก้อน ให้แป้งเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ อันนี้อยากจะใส่น้ำเทื่อเดียวให้ น้ำปูนใสเทื่อเดียวให้ทุกคนได้เบิ่งซื่อๆนะครับ น้ำปูนใสนี่ก็มีส่วนเด้อ ลืมบอก คันเฮาใส่น้อยก็บ่ได้นะครับ ปูนผสมกับน้ำในอัตราของกระติกน้ำที่ผมใส่อยู่นะ ของผมมันเป็นกระติกน้ำ แบบนี้ครับ นะ ก็ใหญ่อยู่นะครับกลางๆล่ะ ผมก็ใส่น้ำปูนใสนะครับไปซื้อปูนใสมาแล้วก็เอามาใส่น้ำนะครับมันเป็นเนื้อปูนสีขาวดอกที่ผู้เฒ่าเอาไว้เคี่ยวหมากกันละนะครับ เพราะว่าเป็นน้ำปูนใส ที่ผมใส่ประมาณ2ช้อนโต๊ะอยู่มั้ง ผสมใหม่ๆมันต้องประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ใส่น้ำนะครับ จักหน่อยแล้วก็ตีให้มันละเอียดเข้ากับน้ำก่อนแล้วค่อยผสมน้ำให้เต็มติ๊กนะครับ กระติกนึงผมใส่ได้2รอบครับ2หม้อ น้ำปูนใสนะครับ คันที่ งามบ่งามสีสวยบ่สวยอยู่ที่น้ำปูนใสนั่นแหละครับ คันเราใส่น้อยมันก็เป็นบ่งามเป็นไหมนะครับ เป็นดำเป็นคิ้วอ่อน อันนี้ก็ซอยให้เนื้อขนม กรอบนะครับ กรอบแล้วก็สี ของน้ำปูนเนี่ยมันจะเฮ็ดให้ สีสวยนะครับแต่ว่าคันใส่หลายเข้าไปก็แข็งกรอบได้หรอครับ กรอบคักคันใส่เกินนะครับแล้วก็ เวลาเราทอดนี่ มันก็สิบ่สีใหม่นะครับมันก็สิบ่ใหม่มาก น้ำปูนใสสูตรปูนคือกันอยู่แต่ว่าผสมน้ำปูนบ่ได้ก็ออกมาบ่งามนะครับ เนื้อขนม <coughs> ใกล้สิเข้ากันดีแล้วครับ เบิ่งจากน้ำแล้วหม้อนี่งามครับผม ตามที่ เชี่ยวชาญนะครับ ตามที่ผมเบิ่งนะครับเฮ็ดมาหลายหม้อนะครับ นี่ โอเคครับคลิปนี้เว้ยยัง มันยังบ่แล้วอยู่ปานใดโอ้ยเหลืออัน ใส่งาดำครับผมบ่ใส่งาก็บ่หอมเด้ ใส่งาดำนะครับผมใส่ไล่ทิพย์ครับมันสิมีซองใหญ่อยู่บางเทื่อก็ซื้อ มานำกันนี่แหละ ได้ไปซื้อหลายหม่องเอา หม่องที่มันมีนี่แหละใกล้ๆ1ช้อน2ช้อน3ช้อน4ช้อน ใส่อีกถุงหนึ่งครับตัดใหม่5ช้อนโต๊ะเด้อพี่น้อง5ช้อนโต๊ะ ต่อมานะครับ ใส่น้ำมันพืช น้ำมันพืช หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 พอละนะครับ เป็นหยังคือใส่น้ำมันนะครับ นะ เฮาก็ใส่น้ำมันนี่เพื่อบ่ให้น้ำมันมันอมขนม เนื้อขนมครับ บางคนเพิ่นว่าขนมอมน้ำมันบ่ บางคนเพิ่นก็บ่ได้ใส่นะครับ เฮ็ดเยิ้มเนื้อขนมอยู่นะครับ นี่ล่ะครับ น้ำมันสิแก้บ่ให้น้ำมันอมขนมนะครับ มันสิออก งานี่ก็หอมครับผม สีสันสดสวยดีนะครับ ประดับขนมงามนะครับ กินเข้าไปก็หอมแซ่บนะครับ ตีอีกรอบนึงครับ ให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวนะครับ นี่คือสูตรผมล่ะครับ บ่มีบังมีปิดดอกนะครับ ผมก็ค่อยเฮ็ดขึ้นมา ปรับขึ้นมานะครับ ที่แรกก็เป็นสูตรอีกสูตรหนึ่ง ผู้ใดที่ติดตามอยู่ก็เห็นอยู่ดอกครับ มันเป็นสูตรขนมที่เฮ็ดกินแบบเข้มข้นแล้วหอมมันนะครับ หวานพอดีนะครับ สูตรนั้นนะ กรอบคือกันนะครับ เฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้ว จนสิบ่เห็นกำไรครับ ก็เลยมาเพิ่มปริมาณที่มันขึ้นมาอีกจักหน่อยนะครับ ก็พอไปอยู่ได้เนี่ย ก็ไคนะครับ ถ้าเป็นคือสมัยของถูกนะครับ มันก็เฮ็ดเข้มข้นขายสบายๆ ครับ นะ ทุกมื้อนี้ของมันแพง มันก็เลยต้องปรับสูตรขนมขึ้นจักหน่อย แต่ก็แซ่บคือเก่าเด้อครับ สูตรบ่เลื่อนกันหลาย ผมก็เพิ่มแค่สูตรขึ้นมานะครับ หม้อนี่ก็ทอดบ่แม่นธรรมดาเด้อครับเนี่ย ของผมนะ เป็นชั่วโมงชั่วโมงคือกัน อยู่บ่ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนี่ นั่งเอาอยู่กับแฟนสองคนนะครับ กว่าสิได้แพ็คก็บ่ายแลงพุ้นล่ะครับเนี่ย หม้อนี่ก็ได้ โอเคครับ คลิปนี้ผมสิบอกวิธีการสิผสมนี่คือจบแล้วนะครับ การรอทอดนะครับ